สวัสดีครับ ผมอาจารย์จิรพัฒน์ ลิ่มทองนะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช นะครับ ในวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ โดยในคลิปที่แล้วเราได้แนะนำวิธีการควบคุมชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน โดยได้เขียนควบคุมในโหมด Manual ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเขียนควบคุมในโหมด auto กันนะครับ ในโหมด auto กัน สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ดูการ เขียนโปรแกรมในคลิปที่แล้วนะครับ แนะนำให้ไปดูในคลิปที่แล้วก่อนนะครับ จะได้เข้าใจวิธีการ wiring จะได้วิธีจะได้เข้าใจวิธีการเขียนโปรแกรมควบคุมทีละ step by step นะครับ คลิปนี้เราก็จะแนะนำ การเขียนโปรแกรมควบคุมในโหมด auto กันนะครับ ชุดทดสอบก็ยังใช้เหมือนเดิม นะครับ จากคลิปที่แล้วชุดฝึก PLC ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เรามาดูเงื่อนไขการทำงาน ในตัวของตาราง Input และ Output ก็ยังใช้ชุดเดิม จากครั้งที่แล้วนะครับ ลักษณะการต่อสายยังเหมือนกับคลิปที่แล้วเหมือนเดิม นะครับ เรามาดูเงื่อนไขการทำงาน รอบนี้นะครับ เราจะให้สวิตช์ เอส เอส ศูนย์ นะครับของเราเนี่ยอยู่ที่ auto นะครับ auto นะ เพราะนั้นชุด ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยถ้าเราดูนะครับ ชุดที่เป็นสายพานนะครับ ฝั่งขวาตัวนี้นะครับเขาจะมี Limit Switch แอล เอส หนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้เราต่อกับเขาอยู่ที่ เอ็กซ์ ศูนย์ อ่า นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ เราก็จะมี แอล เอส สอง ซึ่งเขาต่ออยู่เข้ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง อ่านะครับ คราวนี้ตัว selector นะครับ selector ที่เป็น ชุด Manual Auto ตอนนี้เราจะต้องบิดสวิตช์มาที่ตำแหน่ง Auto นะครับ แล้วก็เราก็ต้องวางชิ้นงานด้านขวา เริ่มต้นด้านขวานะครับ เริ่มต้นด้านขวาต้องเริ่มต้นด้านขวา เพราะนั้นถ้าเราเริ่มต้นด้านขวาเนี่ยก็จะต้อง เช็คผ่านตัว Limit Switch หนึ่ง ก็คือ เอ็กซ์ ศูนย์ ก็จะต้อง on นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดันชิ้นงานมาฝั่งขวาเนี่ยไอตัว แอล เอส หนึ่ง ก็จะทำงาน เอ็กซ์ ศูนย์ ของ PLC ก็จะ on นะครับ เงื่อนไขการทำงานเขาบอกกันว่าไงครับ เมื่อกด พี บี หนึ่ง พี บี หนึ่ง ก็คือสวิตช์สีเขียว push button ตัวที่ หนึ่ง การทำงานเป็นรอบจะเริ่มต้นนะครับ ชิ้นงานเคลื่อนที่ไปทางซ้ายจนสุด เพราะนั้น step ที่ หนึ่ง เขาจะเคลื่อนที่มานี่ครับ step ที่ หนึ่ง เขาจะเคลื่อนที่ จากขวามาซ้ายนี่คือ step ที่ หนึ่ง ครับ หลังจากนั้นเมื่อเคลื่อนที่มาซ้ายจนสุด รู้ได้ยังไงครับว่าซ้ายสุดแล้วเขาจะต้อง มา ชนกับไอตัว limit switch ตัวที่ สอง ถูกไหมครับก็ต้องมาชนกับ เอ็กซ์ หนึ่ง เมื่อเขามาชนกับ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ แอล เอส สอง limit switch ตัวที่สองเนี่ยเขาจะต้องหยุด และหยุด สาม วินาที ขณะที่เขาหยุดเนี่ยให้หลอด พี แอล สอง ติด นะแสดงว่าตอนที่เขาเคลื่อนที่จากขวามาซ้าย เมื่อมาชนตำแหน่งตรงนี้นะครับ เขาจะต้องหยุดนะครับ หยุดแล้วก็หลอดไฟ หลอดไฟตัว พี แอล สอง เนี่ยจะต้อง on นะครับ จะต้อง on นะครับ เมื่อครบ สาม วินาทีนะครับ ชิ้นงานจะต้อง เคลื่อนที่กลับไปตำแหน่งขวาสุดของสายพาน เพราะนั้น step ที่ หนึ่ง เคลื่อนที่จากขวามาซ้าย step ที่ สอง หน่วงเวลา สาม วินาที step ที่ สาม เคลื่อนที่กลับไปทางขวา เพราะนั้นรู้ได้ยังไงว่าเคลื่อนที่ไปถึงทางขวาแล้ว เขาก็ต้องกลับไปชน limit switch ตัวที่ หนึ่ง ถูกไหมครับ อ่า นี่คือเงื่อนไขที่เราจะต้องออกแบบโปรแกรมในวันนี้กัน เพราะนั้นเราจะเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมเลยนะครับ อ่า เราจะมามาเริ่มต้น ก็เราจะต้องเริ่มต้นที่ตัว เอส เอส ศูนย์ ก่อนเหมือนเดิมนะครับ เอส เอส ศูนย์ ก็คือ สวิตช์ Manual Auto ซึ่งเราต่ออยู่กับ เอ็กซ์ ห้า ในคลิปที่แล้วตอนที่เราใช้งานในโหมด Manual เนี่ย เราจะใช้ เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้เป็นปกติปิด เนื่องจากตอนที่เราบิดมาที่ Manual เนี่ย เอ็กซ์ ห้า เขาไม่ไม่ทำงานนะครับ เราเลยใช้ปกติปิด แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราบิดจาก Manual กลับมาที่ Auto เอ็กซ์ ห้า เขาจะ on นะครับ เพราะนั้นเราก็จะใช้เป็น เอ็กซ์ ห้า ปกติเปิด นะครับ อ่า เราใช้ เอ็กซ์ ห้า หลังจากนั้นเราจะเริ่มต้นที่ตัวนี้นะครับ อ่า เริ่มต้นที่ Manual Auto บิดมาที่ Auto หลังจากนั้น เราจะต้องเช็คชิ้นงานว่าอยู่ขวาสุด เช็คชิ้นงานว่าอยู่ขวาสุด รู้ได้ไงว่าอยู่ขวาสุดแล้ว เจ้า เอ็กซ์ ศูนย์ จะต้อง on ถูกไหมครับ เอ็กซ์ ศูนย์ ต้อง on เพราะนั้นผมก็เช็คก่อนว่า เอ็กซ์ ศูนย์ จะต้อง on ผมใช้ Contact ปกติเปิด เอ็กซ์ ศูนย์ ต้อง on นะ ถ้าไม่ on ก็มันไม่ต่อให้ถูกไหมครับ ต่อไปต้องกดปุ่ม พี บี หนึ่ง พี บี หนึ่ง ก็คือ x อะไรครับ เอ็กซ์ สอง พี บี หนึ่ง ก็คือ เอ็กซ์ สอง อ่า เอ็กซ์ สอง โอเค กด เอ็กซ์ สอง ปุ๊บ การทำงานเป็นรอบจะเริ่มต้น ชิ้นงานจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายสุด ซ้ายสุด ซ้ายสุด มอเตอร์เลื่อนไปทางซ้ายก็คือ วาย ศูนย์ ถูกไหมครับ ในโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะใช้ output เป็น output coil ธรรมดานะครับ นะ ซึ่ง คนที่เขียนโปรแกรมนะครับ สามารถที่จะเขียนโปรแกรมแล้วแต่เลยนะครับ ใครจะใช้ coil set หรือ reset แต่ในส่วนของผมผมจะใช้คอยธรรมดา เนื่องจากในคลิปต่อไปผมจะเอาชุดของ manual กับชุดของ auto มารวมกัน แล้วก็จะเขียนรวมนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเล่นที่ auto อย่างเดียวก่อนนะครับ เพราะนั้นผมก็จะใช้ที่เป็น output coil ธรรมดา นะ ผมจะให้เขาเลื่อนไปทางซ้าย ผมก็สั่งออก วาย ศูนย์ แล้วผมก็ล็อกไว้ด้วย วาย ศูนย์ โอเคไหมครับ ล็อกไว้ด้วย วาย ศูนย์ เพราะนั้นเราจะต้องบิดสวิตช์มาที่ auto ก่อน เช็คก่อนชิ้นงานอยู่ด้านขวาไหม ถ้าด้านขวาปั๊บกดปุ่ม พี บี หนึ่ง จะสามารถสั่งให้มอเตอร์เลื่อนทางซ้ายได้ มอเตอร์ก็จะเลื่อนทางซ้าย วาย ศูนย์ ก็จะล็อก เมื่อเขาเลื่อนมาถึงทางซ้าย เขาจะต้องมาชน x อะไรครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ถูกไหมครับ ก็คือ limit switch สอง ก็คือเราต่ออยู่กับ เอ็กซ์ หนึ่ง เพราะนั้นถ้าชน เอ็กซ์ หนึ่ง เมื่อไหร่ผมสั่งให้เขาหยุดเลย อ่าผมตัดเลยครับ ผมตัดชุดมอเตอร์เลื่อนซ้ายเลยเขาก็จะหยุด นะครับ เมื่อเขาหยุดอ่าคราวนี้พอเขาหยุดปุ๊บเราทำไงครับ เราก็ต้องให้เขาหน่วงเวลาถูกไหมครับ ให้เขาหน่วงเวลาสามวิ นะ ให้เขาหน่วงเวลาสามวิ เพราะนั้นผมจะใช้เงื่อนไขที่บอกว่า วาย ศูนย์ ผมเอาไปอนุกรมกับ คำสั่งขอบขาลงนะครับ เช็คสถานะว่า วาย ศูนย์ หยุดแล้วนะครับ เพราะขอบขาลงเนี่ยเช็คสถานะว่าตอน off ถูกไหมครับ ผมจะเช็คสถานะว่า off แล้วนะ นะครับ ผมเช็คสถานะว่า off แล้ว ผมก็จะเอาไปตั้งเวลา นะครับ แต่ถ้าเราเอาไปตั้งเวลา timer ตรงๆเนี่ยเอาไปตั้งไม่ได้นะครับ เพราะสัญญาณ วาย ศูนย์ ที่ผ่าน ตัวคำสั่งขอบขาลงเนี่ยเขาจะออกมาแค่เพาเดียวถูกไหมครับ นะเขาออกมาแค่เพาเดียว เพราะฉะนั้นผมเอาไปผ่านตัว รีเลย์ช่วยไว้ก่อนก็คือตัว เอ็ม ศูนย์ อ่าแล้วผมก็ล็อกไว้ด้วย เอ็ม ศูนย์ นะครับ เอ็ม ศูนย์ เนี่ยผมก็จะเอามาทำหน้าที่อะไรครับ เอ็ม ศูนย์ เนี่ยผมจะเอามาทำหน้าที่ทำให้ timer จ่ายสัญญาณให้ timer ให้ timer นับเวลา timer ที หนึ่ง นับเวลา เขาบอกให้หยุดกี่วิครับ หยุด สาม วิ เพราะนั้นผมก็จะใส่ เค สามสิบ ลงไป ระหว่างที่หยุดหลอดไฟ พี แอล สอง ต้องติดด้วย พี แอล สอง พี แอล สอง คือ วาย สาม ถูกไหมครับ พี แอล สอง คือ วาย สาม เพราะนั้น ตรงนี้ผมใส่ วาย สาม ลงไปด้วยตรงนี้อ่า วาย สาม ลงไปด้วยตรงนี้ ไม่ต้อง self hold แล้วนะครับ วาย สาม เพราะว่าเราเอา เอ็ม ศูนย์ เนี่ย เราเอา เอ็ม ศูนย์ มาล็อกได้ เอาสัญญาณของ เอ็ม ศูนย์ มาล็อกเพื่อช่วยให้กับ วาย สาม ทำงานก็ได้ นะครับ เมื่อทำงานครบ สาม วิ ผมจะเอา contact ช่วยของ timer ปกติปิดไปตัดออก แล้วผมก็จะเอา contact ช่วยปกติเปิดไปต่อ step ถัดไปอ่าเมื่อครบ สาม วิ คราวนี้ถ้าครบ สาม วิต้องทำอะไรต่อครับ ครบ สาม วิชิ้นงานก็ต้องเคลื่อนที่กลับมาทางขวา ผมก็จะเอาสัญญาณ timer ที่เราเอาไปตัดเมื่อครบ สาม วิก็เอามาต่อข้างล่าง เอาไปต่ออะไรครับ เอาไปต่อให้ชิ้นงานเลื่อนขวา ชิ้นงานเลื่อนขวาก็อยู่ที่ วาย หนึ่ง อ่าอยู่ที่ วาย หนึ่ง ผมก็จะเอามาล็อกเอาไว้ที่ วาย หนึ่ง ถูกไหมครับ วาย หนึ่ง คราวนี้เมื่อชิ้นงานเลื่อนมาทางขวา เขาก็จะต้องมาชน limit switch ใช่ไหมครับ กลับมาชน limit switch แอล เอส หนึ่ง ซึ่งต่ออยู่กับ เอ็กซ์ ศูนย์ ผมก็เขียนไว้ว่าอ่าผมตัดด้วย เอ็กซ์ ศูนย์ เขาก็จะหยุดการทำงาน อ่าอันนี้ก็จบการทำงานในหนึ่งรอบนะครับ ในโหมด auto ก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ การทำงานเป็นรอบเนี่ยก็คือการที่เขาเคลื่อนที่จากตำแหน่งเริ่มต้น ซึ่งก็คือทางขวา เคลื่อนที่ไปทางซ้าย จนสุดและหยุด สาม วินาที แล้วก็เคลื่อนที่กลับนะครับ นี่ก็คือ หนึ่ง รอบของเขานะครับ ระหว่างที่เขาหยุด สาม วิก็ จะมีหลอดไฟติดนะครับ ซึ่งเราก็ได้เขียนโปรแกรมไว้แล้ว วาย ศูนย์ เนี่ยเคลื่อนที่มาทางซ้าย วาย หนึ่ง เนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวา เดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรมตัวนี้ลงไปในเครื่องกันนะครับ เพื่อทดสอบการทำงานในโหมด auto กันครับ อตอนนี้นะครับเราได้เขียนโปรแกรมลงไปในโปรแกรม จี เอ็กซ์ Works สาม เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้โหลดลงไปในเครื่อง PLC เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเริ่มมาทดลองการทำงานกันนะครับ โดยจุดแรกที่เราจะเริ่มทดลองการทำงานก็คือสวิตช์ Auto Manual ตอนนี้ เอ็กซ์ ห้า ก็คือสวิตช์ Manual Auto เนี่ยนะครับ เรายังไม่ทำงาน เพราะว่าตอนนี้สวิตช์ Manual Auto เนี่ยถูกปรับไปที่ Manual นะครับ เดี๋ยวเราลองปรับสวิตช์ ไปที่ Auto อ่าพอปรับไปที่ Auto เห็นไหมครับ เอ็กซ์ ห้า เขา on แล้ว ลองกลับไปที่ Manual ใหม่ช้าๆนะครับ เห็นไหมครับเขา off ลองกลับไปที่ Auto ครับอ่าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พร้อมที่จะใช้งานในโหมด Auto แล้ว แต่สังเกตนะครับ ตอนนี้ถ้าเรากดสวิตช์สตาร์ทเขาจะไม่ทำงาน เนื่องจากว่าเรามีสวิตช์ เอ็กซ์ ศูนย์ ดักอยู่ข้างหน้า สวิตช์ เอ็กซ์ ศูนย์ ก็คือ limit switch หนึ่งที่เช็คชิ้นงานว่าอยู่ทางขวา ตอนนี้ชิ้นงานยังไม่อยู่ทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นเขากดสตาร์ทยังไงเขายังไม่ทำงาน เราจะเอาชิ้นงานดันไปทางขวานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ชิ้นงานดันไปทางขวา สังเกตนะครับ เมื่อชิ้นงานไปอยู่ทางขวาเนี่ย เอ็กซ์ ศูนย์ เขาจะ on ขึ้นมา อ่าถ้าเราเอาชิ้นงานออก เอ็กซ์ ศูนย์ เขาจะ off สังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องสังเกตว่า ทำไมเราถึงสตาร์ทไม่ได้นะครับ ถ้ามีเงื่อนไขบอกว่าชิ้นงานจะต้องอยู่ทางขวาเนี่ย เราจะมีตัวนี้ดักอยู่นะครับทำให้เราสตาร์ทไม่ได้ อ่าเราลองเอาชิ้นงานไปอยู่ทางขวาครับ เมื่อเอาชิ้นงานไปอยู่ทางขวา เราจะสังเกตเห็นว่าเงื่อนไขตรงนี้ครบแล้วนะครับ ถ้าเราสตาร์ทเมื่อไหร่ วาย ศูนย์ จะเริ่มทำงานทันที วาย ศูนย์ ก็คือจะเดินซ้ายทันที เดี๋ยวเราเริ่มกดสตาร์ทครับ อตอนนี้สายพานเดินมาชิ้นงานมาแล้วทางซ้ายนะครับ แล้วก็ครบ สุดซ้ายเห็นไหมครับ ก็จะตั้งเวลาหลอดไฟติดแล้วก็จะเคลื่อนที่กลับเดี๋ยวเราดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สตาร์ทสายพานเลื่อนซ้ายเมื่อถึงฝั่งซ้ายสุดเห็นไหมครับ timer จะเริ่มนับหลอดไฟติด นับครบปุ๊บชิ้นงานก็จะกลับไปทางขวา เมื่อถึงทางขวา เอ็กซ์ ศูนย์ ก็จะตัดออก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขการทำงานในโหมด auto นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ